ไต้ไทยดำก็เวียดนามจะเอิ่นตัวเองว่าผู้ไต ผู้ไตถ้ามาจากประเทศไทยกับไทยลาน ผู้ไตไทยลานเขาจะโหมาหุ่มมาเสาเลยหรอกอันเนี้ยก็คือเป็นกำเอิญนะครับถ้าไปอยู่กันนั่นนะครับ ก็ย่าเห่าปีน้องนะครับแล้วก็เบิร์นซิปท่านนายกเบลอตอแก้วประธานชมรมไทยทรงดำจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็พี่น้องไต้ดำประเทศไทยทุกคนก็ดีเจ้านะครับที่ปอแม่แล้วก็พี่น้องผู้ไต้เฮาไหลมาห่อมาหมกันก็ไทยลานนะครับมาเตอร์นี่ก็ดีเจ้าครับ ก็ดีเจ้านะครับที่พี่น้องเฮาไหลมาห่อมาหมกันมา ความปีความน้องนะครับ ไต้ดำไทยลานเนี่ยย้ายมาจาก ประเทศเวียดนามเนี่ย239 ปีนะครับ239 ปีแล้ว นะครับ239 ปีแล้วนะครับที่มาอยู่นะครับทางแผ่นดินไทยนะครับไหลมาใสไทยใต้นะครับพระบรมโพธิสมภารนะครับพระเจ้าอยู่หัวนะพระมหากษัตริย์แผ่นดินสยาม นะครับแล้วก็จนเฮาอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ แล้วก็ใต้ดำเฮาก็ เป่าปูยาของใต้ดำเฮาก็ไล่รับใช้นะครับพระเจ้าแผ่นดินนะครับ รัชกาลที่ 4รัชกาลที่ 5นะก็ถือว่าเป็นเกียรติภูมิที่เฮาน่าภาคภูมิใจ นะครับเมื่อนี้ก็ พี่น้องเฮาก็เลยมาหอมมาหบกันอีกเตือหนึ่งนะครับเมื่อนี้ก็เป็นมือสันมือดีมือหนึ่งนะครับที่พี่น้องไทยทรงดำเฮาไต้ดำเฮาผู้ไต้เฮาไหลมารวมส่งพี่น้องผู้ไต้จากเมืองแถงเมืองรอนะครับเมืองเซนลาแล้วก็เมืองมวยแล้วก็จะมีพี่น้องจากแขวงหลวงน้ำทาทั้งสปป.ลาวนะครับกำลังเดินทางมาฮอตตอนนี้ก็ฮอตเจิงฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วนะครับก็ที่เดินทางมารวมส่งในมือนี้นะครับแล้วก็มือนี้ก็ได้รับเกียรติจากพี่น้องไทยทรงดำหลายๆหมู่บ้านนะครับจากหมู่บ้านดอนทองนะครับนำโดยท่านผู้ใหญ่อภิสิทธิ์วงศ์บุตรนะครับ <laughs> ท่าน เสียโอรสนะครับท้องกงหารบรรพบุชาง นะครับ แล้วก็พี่น้องจากบ้านลามะขามนะครับแล้วก็ท่านพิษณุก็เดินทางมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับจากน้ำศิลปินนะครับแห่งชาตินะครับอาจารย์ชัยชนะบุญโชติแล้วก็อาจารย์โคสิทธิ์นพคุณไปรวมร้องเพลงแสดงในเมืองงานวันที่ 9 มีนานะครับอาจารย์ก็นำทีมโดยท่าน พิษณุพยับชาตินะครับวันนี้ก็ได้เดินทางมารวมส่งพี่น้องผู้ไต้เฮาคือกัน นะครับแล้วก็ท่านนายกบรมจอดแก้วประธานชมรมไทยทรงดำจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็รองประธานมูลนิธิไทยทรงดำประเทศไทย อาจารย์ไมตรีนะครับเกตขาวดร.ไมตรีเกตขาวนะครับที่ปรึกษามูลนิธิไทยทรงดำประเทศไทย นะครับ แล้วก็ป่าวนิดานะครับท้องหยวกนะครับกรรมการมูลนิธิไทยทรงดำประเทศไทยแล้วก็ประธานดำเนินงานนะครับรับไขป่าพาโชคนะครับก็ ประสบความสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะวันนี้ก็เป็น ผลงานของป่าวนิดาท้องหยวกนะครับ แล้วก็ท่านเหรัญญิกนะครับท่านสามารถเอกทองจันทร์ก็ได้เดินทางมารวมในมณีแล้วก็มีพี่น้องหลายๆหมู่บ้านแล้วก็เอยวิระกาละเวกเจ้าของ ผ้าไทยดำอายุ100 กว่าปีนะครับไม่ว่าจะเป็นเสือฮีนะครับประเทศลาวแล้วก็ประเทศสหรัฐอเมริกา นะครับก็มารวมกันหลายๆประเทศก็ถือว่า เกมที่เป็นงานไต้ดำนานาชาติซึ่งเป็นความสั่งกูจับเสียวรถเลย ยังไม่ได้ทันวางหอดเขาพอวางปุ๊บ โมบา <laughs> เลยเม็ดเขานี่นะครับอันนี้ก็เจ็บทุกอย่างเมื่อนั้นนะพี่น้องเขาก็มาหอมมาผมกันหลายๆจังหวัดไม่ว่าจะเป็นจังหวัดสูง หลักสุดก็จะเป็นจังหวัดเลยจังหวัดพิษณุโลก
ไทยกับเมือง เวียดนามเอาก็เชิญสาวชาวเซียมเนอ เอาว่าตัวมวนตัวมาชาวเซียมเนาะตัวมวนชาวเซียมเนาะเนอ
โอ้สอเห่า สอเลยย้อนเนื้อไอเนื้อ
ยิ้มยิ้ม
ทุกสี
ยิ้มไปเรื่อยๆยิ้มไปเรื่อยๆ
1 2 3ค่ะ อีกรูปนะคะ ยิ้มนะคะยิ้ม1 2 3
เก้าอี้เก้าอี้
รูปนะคะ
สอแหงสอแหง
1 2 3
ตังตังตังไปย้อตังก็กวงไว้เนอะย้อตัง
แล้วก็เรียนเชิญท่านประธานนครพรหมจันทร์ครับประธานศูนย์วัฒนธรรมไทยทรงดำ ประเทศไทยนะครับท่านนายกบุญเลิศยกแก้วครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองตำบลมือนั้นจัดนิทรรศการเห่าความรู้กับเด็กน้อย
แม่นนะครับแล้วก็ท่านพันเอกชาญณรงค์ป่านสุวรรณนะครับตจากบ้านโคกหลวงนะครับจังหวัดสมุทรสาครนะครับและลุงไทยของเขา
นะครับ เรียนเชิญครับเรียนเชิญ
นะครับสอนเรียนเชิญครับ ครับสอนเรียนเชิญครับสอนเรียนเชิญแล้วก็ตัวแทนบ้านหัวถนนเนอะพี่น้องบ้านหัวถนนตอนนี้มากันมารวมงานก็สอนเรียนเชิญตัวแทนเองนะครับ
หลังจากถ่ายรูปแล้วที่ขอ
ครับ สอเสียงปรบมือเตือนไหมครับโอ้โหนี่คือผู้นำที่เข้มแข็งของไทยทรงดำไทยดำ โคโซอยู่กลางเจิ้งครับ อ๋อลง นำชาติพันธุ์ไทยดำไทยทรงดำประเทศไทยของเฮานะครับ
เขาที่จัดงานก็เดียวบ่ไร
ครับถ้าเฮาขาดความมาความสามัคคีความมาความแปลงกัน
อันนี้เราเป็นความภาคภูมิใจของเราชาติพันธุ์เรานี่ต้องมักกันไว้ แล้วก็ป้าอะไรที่หายกัน <laughs> ตรงนั้นนี่ มึงมาปลื้มใจให้เลยคนมาเอ๋ โดยเฉพาะกรรมการเขานี่ต้องขอขอบคุณทั้งผู้แทนบุบาเนี่ยร่วมมือกันดีเห็นบางคนแล้วก็น้องป้าคุณคนป้าเลยน้ำตาที่อ๋อ
ความลึกซึ้งความดีใจก็แปลเป็นความปะบ่ถือ <laughs> ภูมิดีจ่าภูมิใจทุกอย่าง บ่เคยเฮ็ดทางนั้นเฮ็ดทางบ่เคยสำเร็จคือก็เรือชาติพันธุ์ของเฮา ชาติพันธุ์ของเราเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจที่สุด
ไตหลำแต่ว่าลาวส่งก็แมนไทยส่งดำก็แมนแต่ว่าเฮาเป็นไตดำแต่ ปะความไตหลำ แล้วก็หีดของเฮายังมีอยู่ หีดคลิปของสองสาวของสาวสีก็มี หีด12แต่ว่า เฮาก็วางไปหลายแล้ว
จากที่เดินทางมาจาก ประเทศเวียดนามเมืองแถงเมืองรอเมืองเซนลานะครับแล้วก็เมือง ฮานอย นะครับที่ได้มาร่วมงานเปิดขวงอินกรฟอนแกนประเพณีไทยทรงดำของเฮาแล้วก็เปิด ขึ้นให้เหมาที่ทำการมูลนิธิไทยทรงดำประเทศไทยของเฮานะครับ
มื้อนี้ข้าพเจ้า ขอถือเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้ มาพบพ่อและก็ได้มา ประสานความสัมพันธ์หักแพง นำพ่อแม่พี่น้องนำท่านประธานสวัย ที่ให้ความอบอุ่นที่ต้อนรับขับสู่และก็ให้หักแพง ในฐานเป็น เชื้อสาย ไตเดียวกัน เนาะที่ตกอยู่แห่งใดหนใด เมื่อมาถึงกัน เสนอว่าแมนไต้ดำ แน่นนำไต้ดำเฮาแมนหักกัน หักกันแล้วก็หักกันหักกันไปตลอด เหตุนี้ใดก็เพื่อความหักความแพง
จากเวียดนามจาก สปป.ลาวและพี่น้องไทยดำของเราทุกๆคน มาร่วมแสดงความยินดีและให้พรท่านดร.ไมตรีเกตขาวนะคะ
เชิญภรรยาค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เดี๋ยวก่อนให้ อาจารย์ประธานสวัยให้พรสักเล็กน้อย
อาจารย์เรียนเชิญท่านประธานสวัยนะคะ
ไมตรีคนถือบ่แมน ผิดคน
อยู่ดีมีแห้งความเจ็บยาใดความใส่ยาพ่อความขอยามีอะไรเป็นเศรษฐีดูหน้าการงานเจริญเจริญรุ่งเรืองเลย
Happy birthday to
ดำเอาก่อนเลยเอาก่อนเลยนะครับแล้วก็ท่านประธานสวัยพิรุณประธานมูลนิธิไทยทรงดำประเทศไทยท่านประธานนครพรหมจันทร์ประธานศูนย์วัฒนธรรมไทยทรงดำไทยดำประเทศไทยบ้านไผ่ของเหนือตำบลบางหลวงอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมแล้วก็อีกท่านหนึ่งวันนี้ไม่ได้เดินทางมาอาจารย์กิติวันเพชรดำดีนายกสมาคมไทยดำประเทศไทย
นะครับผมก็ งานหลายอย่างอยู่บ่ได้มีโอกาสที่จะมาแล่นจอยหาประปาทุกจังหวัด นะครับวันนี้ยังมาบ่เม็ดนะท่านรองสวัสดิ์ลักษีจันทร์ สายไต่ก็แล่นไป ก็ดีใจว่าเอ๊ะยอดประปานี่ ทะลุมา800,000 กว่า นะครับเมื่อนั้นเขานับกันประมาณ 600,000 ต้นๆมันก็ยังบ่เม็ดคิดว่ายังบ่เม็ด ที่มาเลยก็ขอบใจทุกๆคน ตั้งกรรมการตั้งที่ปรึกษาและพี่น้องไตดำ นะที่ได้จอยกันนะครับเขาเห็นแล้ว นะครับสำเร็จไปหลังนึงแล้วเฮือนมูลนิธิเฮา
เนอ เก็บสั่งเอาไหลไก่สั่งเอามีเลยเนอ
วิดีโอพร้อมนะครับวิดีโอพร้อม
เอาหันเนอเอาหันเนอสอริยอนเนอ สอริยอนเนอ อยู่กับเราก็เป็นพี่น้องกันเป็นพี่น้องกันมักแป้งกัน
วิดีโอพร้อมนะครับ
มีมาความมาปลอมแปลงกันเนอ ทำต่อย
อันนี้มักบ่ได้ อันนี้
อันนี้มันหลัก
อันนี้มันลัก
นะครับ สอนให้พี่น้องคนไทยเฮามีความหมักความแปลงกัน เก็บสร้างเฮาไหลไก่สร้างเฮามี สอนเฮาเฮาเฮาจูนเฮาหังเฮามีเฮามาเฮาพุ่ม ยุมันพันยืนหักแปลงก็สุดทุกคนเนอะ
บ่อยแล้วเรามีหน่อไม้นี่ กินเต็ม
ไปเนี่ยพี่น้องเด้อ พี่น้อง ผู้ไทยเฮาจังเมืองเวียดนามก็ยืนถ่ากันเด้อ
ตาย เลี้ยงหน่อย
ขอเชิญพี่น้องไทยลาวเนาะเมืองแขกเด้อ